สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกบางอย่างให้ทุกคนรู้นะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เกี่ยวกับมีบุญนะคะแต่ด้วยจริง่ก็ไม่ต้องบอกก็ได้แต่ว่า
ใช อืม สมมุติว่าเราถ่ายคลิปอื่นๆ
อืม
เวลาน้องหายแล้วนะทุกคน ก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าน้องไปโดนอะไรมาเนาะ
ใช่ค่ะ เลยมาบอกคลิปนี้เลยนะคะ
อืม ใช่ เวลาน้องหายก็จะได้ถ่ายโดยที่ทุกคนไม่สงสัยนะคะ ว่าน้องโดนอะไรมานะ อืม
อ่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะ
อืม
คือเนี่ยมีบุญโดน
มันโดนฟันนะคะทุกคน มันไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าใครทำน้องเหมือนกันนะคะ อ่ะ บางทีเราอาจจะรู้แต่ว่าเราก็ อืม ไม่ ไม่มั่นใจ หรืออาจจะ
ใช่ค่ะไม่แน่ใจ
หรืออาจจะบอกทุกคนไม่ได้นะคะ โอเค
แบบโดนสับหรือโดนควันตรงเนี้ย
อืม อืม ใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องไปโดนมายังโดนตอนไหนใครทำ
แบบตั้งใจจะให้ตายขาดสองท่อนเลยอะ
ก็ อืม ใช่
แต่ตอนนี้นะคะเราก็ทายาให้น้องแล้ว ยาม่วงนะคะ
มันก็เป็นยาสีม่วง <laughs> เออใช่
ชื่อว่ายาม่วง เออ
มันก็ เพราะว่ามันไม่อันตรายต่อสัตว์นะคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ เวลาเลียได้
อืม หมาแมวก็เวลาเลียแล้วมันจะไม่อันตรายนะ
เพราะว่ามันสำหรับทาปากนะคะ
อืม ใช่ โอเค
เดี๋ยวเราไปให้ดูแผลน้องเลยนะคะ
อืม เดี๋ยวพาไปดูมีบุญกันนะคะทุกคนนั่นไงน้องมีบุญนะคะ
ค่ะทุกคน เมื่อกี้หลับอยู่เลยตอนตื่นแล้ว
มีบุญ เป็นไงบ้างลูก
อืม
สงสารมากเลยอ่ะทุกคน
เรื่องจริงนี่เราทายาสีม่วงให้นะ ปกติ
เป็นแผลสีแดง
มันเป็นสีแดงเลยอ่ะ เป็นแดงสดเลยอ่ะ
เลือดน่าสงสารมาก
นี่เรามันนอนอยู่บนที่บ้านเราสร้างให้นะคะ
โอเคค่ะ ทุกคนให้น้องพักผ่อนเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวพามาป้อนข้าวป้อนน้ำให้กินนะคะ
เออทุกคนเนี่ย เรื่องจริงมันเห็นกระดูกนิดนึงแล้วเนี่ย
ใช่ มันเห็นกระดูกเลยทุกคน
เป็นเนื้อขาวนิดนึงอ่ะ
แบบโดนฟันเข้าไปแบบลึกมาก
โดน
แผลใหญ่มาก สงสารมากเลยทุกคน น้องเจ็บมากเลย
ใช่ แล้วกะจะให้ตาด้วยนะ เป็นสองท่อนเลยที่เราบอกไป
อืมแล้วเราเป็นสองแผลด้วย แผลยาว แล้วก็มีแผลสั้นนิดนึง แผลสั้นนั่นคือ เห็นกระดูกเลยทุกคน
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทายาให้ทั้งสองแผลแล้ว
ใช่
อืม เห็นเนื้อเลยอ่ะ แบบเห็นกระดูกนิดนึง
เราไม่คิดนะคะว่าน้องจะโดนถึงขนาดนี้ เพราะว่า
น้องโดนในวันสงกรานต์อ่ะ วันที่สิบสี่
ใช่ วันนี้วันที่สิบห้าใช่ไหม น้องโดนเมื่อวานนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
เพราะว่าเมื่อตอนกลางคืนนะทุกคน ตอนนั้นน่ะ น้องยังมา เรายังอุ้มน้องอยู่เลยอ่ะ จะอุ้มมีบุญอยู่เลย อุ้มอยู่
ใช่ แล้วมันไปนอนข้างเท้าคุณยายด้วยในห้องยายนะคะ
ใช่ แล้วก็นอน เออ มีบุญหลับเราทั้งคืนเลยเมื่อคืนอ่ะ
ใช่
แล้วไม่ตอนเช้าน้องก็ตื่นพร้อมคุณยายนะคะทุกคน แล้วก็กินข้าวเสร็จก็น้องก็ไปแบบตามภาษาน้องอะไปเที่ยวในป่าทุกวันเลย
ไปเดินไปเที่ยวเดินเล่นนะ
มีบุญจะชอบไปป่านะคะทุกคน
อืม ใช่ค่ะ ก็กลับมาบ้านแล้วก็แม่ก็ให้อาหารมันอีกครั้งหนึ่งกินน้ำเสร็จแล้วก็มีวุ้นก็ไปเที่ยวอีก
อืม
ใช่ไหมก็มี พี่พี่เรานะคะญาติป้านะมาหามาเยี่ยมบ้าน
เออ อืม
มานอนค้างคืนนะหนึ่งวันก็ในวันที่สิบสี่เนี่ย อืมพี่พี่เราอ่ะคนนึงใช่ไหมนอนอยู่ในมุ้งอยู่อ่ะก็เนี่ยพี่เราเห็นมีบุญแล้วก็นี้ก็เรียกธรรมดาว่ามีบุญแบบเนี้ย
ใช่
ก็ทีเนี้ยอืมพี่เราก็เห็นอะไรแดงๆก็เนี้ยพอออกไปดูโอ้โหเห็นเป็นสับเป็นสีเลือดเลยอะ
แล้วก็คือตอนนั้นอ่ะเห็นพี่เรานะคะคือหน้าซีดแล้วก็วิ่งลงล่างไปบอกก็คือคุณแม่นะคะทุกคน
ใช่ค่ะแล้วแม่ก็ตอนนั้นเราก็อยู่ในห้องกับพี่อีกคนนึงกับพี่การ์ตูนด้วยนะ
ใช่ ก็คือดูเรื่องดูเออก็คือดูแบบเรื่องเล่าเรื่องผีประมาณเนี้ย
เออใช่ก็ทีเนี้ยแม่มาเคาะประตูดังมากเลยอ่ะก็เนี้ยอืมเราก็ตกใจเพราะแม่ไม่เคยดังขนาดนี้
เออ เออว่าว่าบอกอยู่ดีก็มาถึงก็บอกว่า
ตะโกนดังมากเลยว่ามีบุญโดนสับโดนแบบ
เออแล้วเราก็ตกใจรีบเปิดประตูแล้วเราแล้วก็รีบวิ่งขึ้นข้างด้านบนอ่ะทุกคนแล้วก็มาหามีบุญแล้วก็เห็นถึงแบบก็คือแบบตอนนั้นคือแบบ
แล้วแผลเนี่ย บาดตามาก
ก็คือแบบช็อกเลยอะมาเห็นถึงแบบมันแบบมันถูกสับแบบมันเป็นแมวนะทุกคนแล้วมันแบบก็คือแบบ
ขนาดเราสองคนเนี่ยขนาดแมงมุมหรือสัตว์เล็กๆกิ้งกือจิ้งจกอะไรแบบเนี้ยเรายังไม่กล้า
เออยังไม่กล้าเลยนะ อันนี้แมวนะทุกคนใครวะที่กล้าแบบนี้ทุกคนแบบ
โอ้นี่แมวสัตว์เลี้ยงใหญ่อะ ใครเนี่ยบาปมากเลยอะและ
ร้ายมาก
วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยด้วยนะ
ใช่ทุกคน อ่ะทุกคนก็คือแบบตอนเห็นตอนแรกคือแบบ น้ำตาไหลเลยทุกคนแบบร้องอะทำอะไรไม่ถูกเลยอะ
เออแบบกั้นไม่อยู่เลยอะแล้วแม่น่ะแม่พี่พี่ พี่คนหนึ่งอะคนน้าที่มาเยี่ยมอะเห็นคนแรกใช่ไหมแล้วลงมาบอกแล้วตกใจมากตกใจกันทั้งบ้านเลยอะคิ้วขมวดกันทั้งบ้านเลย
อืม ใช่ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือแบบเออคุณแม่ก็ให้ไปซื้อผ้าพันแผลแล้วก็ยาม่วงนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็เออตอนแรกอะทาให้แผลที่ยาวก่อนไม่เห็นแผลสั้นๆนะ
อืม ก็คือรู้ไหมคะทำไมถึงทายาม่วงก็เออมีน้าคนนึงที่ร้านค้านะคะเขาแนะนำมาเพราะว่าแมวอ่ะ มันทายามันก็คือ
สัตว์อะเวลาทายาม่วงมันไม่อันตรายเวลาเลีย
ใช่มันจะไม่อันตราย
ใช่ค่ะเพราะแมวจะชอบเลียหมาอะไรแบบเนี้ย
อืมแล้วยาม่วงมันก็สามารถทาปากได้ด้วยเข้าปากได้ไม่อันตรายแด
อืม ใช่แล้วก็ร้อนในด้วยนะสามารถทาร้อนในได้ด้วยยาม่วงอะ
ใช่ เออ
แล้วก็แผลสดนะคะ
หวังว่าน้องจะหายนะคะทุกคนนี่ก็วันที่สองแล้วอ่ะทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะบอก
ก็คือทำไมไม่พาไปหาหมอ
อืม อืมก็
ตอนแรกเนี่ยก็ทุกคนก็พูดว่าไปพาไปหาหมอดีไหมอะไรแบบเนี้ย
อืมทุกคนก็พูดกันอยู่ ใช่พูดยังไงแต่ว่าแบบ ก็มันถ้าไปหาหมอนะคะทุกคนมันยังไงมันก็ต้อง แบบ ต้องฉีดยากินยาต้องเย็บแผลเพราะว่าแผลน้องใหญ่มากนะคะทุกคน อืมแล้วมันจะต้องคิดแล้วแบบมันจะต้องนอนที่โรงพยาบาลแล้วมันต้องคิดเป็นรายคืนอีกแล้วแบบอย่างน้อยก็หลายหมื่นนะคะทุกคนหรือหลักแสนนะคะ
อืม
ใช่ก็เคยดูพี่อาจูมาพี่ทัชชี่แล้วน้องเอ็ดเมอร์ก็อืม
ป่วยเป็นโรคร้ายนะแล้วก็
ใช่ก็เคยเป็นเหมือนกันแต่มีบุญมันก็แบบมันไม่ได้เป็นโรคแบบนั้นเนาะ อืม
ถือว่าสัตว์มันแพงกว่าคนอีก
ใช่
ใช่ไหม
ก็ไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ก็หวังว่าน้องจะหายเนาะ มันก็เป็นดวงของน้องด้วยนะ
อืม ใช่ว่าน้องจะอยู่ต่อหรือว่า เสียนะคะแต่เราก็
น้องใช่ หวัง
ภาวนาว่าให้น้องอยู่ต่อนะคะ
ใช่แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน ก็เรากำลังสงสัยอยู่นะคะทุกคนว่าน้องมีบุญมันแบบมันจะท้องใช่ไหม
ใช่
อืมนะคะก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันท้องหรือเปล่านะใช่ ก็ ที่คิดว่าท้องเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอืมตอนนั้นเป็นช่วงช่วงติดสัตว์ใช่ไหมติดสัตว์อ่ะ
ใช่
เออแล้วน้องก็ไปเที่ยวตามภาษาแมวแล้ว
มีวันหนึ่งเราแอบสะกดรอยตามตามหลังไปนะทุกคนแล้วเราก็ไปเห็นมีบุญแล้วก็มันมีแฟนแล้วนะคะทุกคน
เออมีแฟนแล้วด้วย
ใช่แล้วหลังจากนั้นนะคะก็สักอาทิตย์ได้มั้ง น้องรู้สึกว่าน้องอ้วนขึ้นนะคะทุกคนแล้วแบบนมน้องมันแบบมันใหญ่ๆขึ้นแล้วมันโด่งๆมันแปลกๆอะ
จริง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าน้องท้องหรือเปล่านะทุกคน
แค่คิดว่าท้องไว้ก่อนอ่ะ
นี่ก็นี่ก็ได้สักหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ใช่ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ อืมแค่นี้แหละเนาะเดี๋ยวพาไปดูมีบุญไปป้อนข้าวให้มันก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มีบุญก็ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
โอเคเดี๋ยวพาไปป้อนข้าวให้น้อง
เห็นหางโด่งๆมาเลยค่ะ สลับที่แล้ว
ตื่นแล้วแล้วก็หลับแล้วนะคะทุกคน อุ้ยเมงอะไรอ่ะอ๋อปีกแมลง
ไปติดอยู่ตรงตอนนั้นตอนไหนเนี่ย เอา
เอ้ยเอาน้ำมาหน่อย
เอาน้ำมาก่อน
มีบุญ
มีว่นกินน้ำไหมลูก
สงสารมากเลย
ใครทำได้ลงคอเนี่ย
เดี๋ยว มันยังหลับอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวป้อนน้ำป้อนข้าวให้มันแป๊บหนึ่ง อ่าทุกคนคลิปนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะทุกคน
ใช่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะเป็นคลิปสั้นๆ
อืม เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องไปแบบป้อนน้ำป้อนข้าวให้มีบุญให้มันกินเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีบุญก็กำลังหลับอยู่
มันหลับอยู่ ใช่ มันหลับทั้งวันเลย น้องเจ็บแผลนะทุกคน อ่ะ และมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะบอกทุกคนก็คือเรื่องปลาดุกท่านขุนชาโคนะคะ
ที่ทุกคนยังไม่รู้นะคะ
เออ ปลาดุกท่านขุนชาโคคืออะไร ก็คือลูกหมาคลิปแรกของเรานะคะ ที่เป็นลูกหมาสามตัวที่น่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวค่อยมาเล่าคลิปหน้านะ ไม่บอกอะไรเลย คลิปนี้ไม่สปอยอะไรเลย ไป
บ๊ายบายนะคะ